เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Rouge Piece กันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต Yami นะครับ พร้อมกับวิธีทำ Yami นั่นเองนะเออก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะ เริ่มจากโค้ดใหม่นะครับ มีทั้งหมด สาม โค้ดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ อย่างแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับคือ Level Cap นะครับ ตอนนี้ตันที่ เก้าพัน นะเออจาก เจ็ดพันห้าร้อย เป็น เก้าพัน นะครับเนาะ ส่วน stat นะครับจะตันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะอ่ะ แล้วก็อ่าคินะครับก็ตันประมาณนี้นะครับ ทุกคนโอเค นะครับนะในส่วนต่อไปนะครับ ในเกาะ Rogue Town นะครับ จะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เอาไว้ขายของนั่นเองนะเนี่ยอ่ะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ขายของได้นะครับ ของที่แบบมันไม่ได้ใช้นะอ่ะมาขายไปก็ได้ gem นะครับอืมประมาณนี้นะครับ ทุกคนขายไปแล้วก็จะแบบได้แบบอ่าตามระดับนะเออยิ่งหายากมันก็ยิ่งแพงขึ้นเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับอืมโอเคนะซึ่งไอ้ระบบขายของและได้ gem เนี่ยผมว่ามองว่ามันมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับเออมันอาจจะจำเป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่แบบคนที่เขา end game ไปแล้วเนี่ยยังไงเพชรมันก็มีเกิน สิบ ล้านอยู่แล้วนะครับเนาะอืม โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับระบบสุ่ม trade นะอืม สามารถกด auto ได้แล้วนะครับนะไม่ต้องมานั่งเปิด auto click สุ่มสุ่มนะครับทุกคนโอเคนะ ในส่วนต่อไปนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ มันคือ เกาะใหม่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับเกาะใหม่นะ อ่ะนี่นะครับ warp ไป นะครับเกาะ H Town นะครับนี่ เอ S Island นะครับนี่เกาะนี้นะครับ นี่ เป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะครับเกาะนี้นะครับจะมี เอ็น พี ซี ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ เอาไว้รับ quest นี่ฟาร์มเวลนะครับ ตรงนี้เนาะตัวที่สองนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เอาไว้เสก Yami นะครับเสกบอส Yami เนาะซึ่งของที่ใช้ในการเสกนะครับ ก็จะเป็น Demonite Fragment นะครับ ซึ่ง Demonite Fragment นะครับ หาได้จาก dungeon Asta นะครับนะอืมแล้วก็ dungeon ตอนนี้นะครับ สามารถปรับระดับความยากได้นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีแค่ระดับความยากเดียวนะครับ คือ normal ตอนนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าอ่าปรับได้ สองอย่างนะ ก็คือ normal กับ hard นะครับ ซึ่งถ้าเราลง dungeon แล้วปรับ hard นะครับอ่ามันจะคูณโชคนะครับ หนึ่งจุดห้า นะอืมซึ่งคูณจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เกลือเหมือนเดิมเนาะอืม โอเคนะ อ่า เอ็น พี ซี ตัวต่อไปนะครับ จะเป็น Yami นะครับ ยืนอยู่บนเนินตรงนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำ Yami นะ ของที่ใช้ในการทำนะครับ จะมี Darkness Katana นะครับ Darkness GRIMOIRE อ่า แล้วก็ ยี่สิบห้า Demonite Fragment นะครับ แล้วก็ฉายานะครับอืม สองหมื่นห้าพัน gem นะ เอ็น พี ซี ตัวต่อไปนะครับ เป็นจินโมรินะครับ นี่เขาย้ายจากเกาะอันนั้นมานะไอเกาะเจ้าทะเลนะครับ เกาะที่เสกเจ้าทะเลเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับอืม โอเค บอส Yami นะครับ drop อะไรบ้างนะครับ ของที่บอส Yami drop นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับหนึ่งนะครับ Darkness Katana นะครับสอง Darkness GRIMOIRE นะครับ แล้วก็สามนะครับ เป็นชุดนะ ชุดที่ผมใส่อยู่นี้นะครับนะแล้วก็ สี่ เป็นฉายานะครับเนาะ โอเคนะครับ stat ของชุด Yami นะครับอ่า จะบวก อ่าเลือดนะครับคูณสามนะแล้วก็คูณดาบสามนั่นเองนะครับก็จะเบากว่าชุดของซาสึเกะนะอืมแต่ว่าจะได้เรื่องของความถึกนะครับเนาะแล้วก็ damage เนี่ยจะหายไปคูอ่าหายไปจุดห้านะครับอืมก็อาจจะเบาลง ซึ่งใครที่เป็นสาย damage นะครับก็แนะนำให้ใส่ชุดของซาสึเกะนะครับผม โอเค ไป อย่างต่อไปนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับอืม อ่าหมดอ่าใช่หมดแล้วนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะโอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อ่าในส่วนของ skill และ damage ของ Yami กันดีกว่านะครับว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะปังขนาดไหนนะ นี่มา เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นชุดของซาสึเกะนะครับเพื่อรีด damage ออกมานะอืมเปิดฮาคิให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็บิวของผมนะครับผมจะใช้เป็น นิสัยโทจินะครับเผ่า Half Demon นะแล้วก็ relic ผมจะใช้เป็น Broken Edge นะครับ อ่าในส่วนของดาบนะครับผมใช้เป็น Blessing Stone นะครับนี่ Blessing Stone แล้วก็ตีบวกไอเกาะนั้นนะเกาะที่มันมีตีบวกนะครับผมสุ่มได้เป็นลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอืม ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าถ้าไม่คุ้มผมจะไปรีเพิ่ม damage นะครับเพราะว่า Yami เนี่ยมัน damage มันเบานะคือเขา buff มาสองรอบแล้วนะแต่ก็ยังเบาอยู่ดีนะครับ โอเคไป เอ็ม วัน นะครับ โอ้โหแสนแปดอีกเหรอ เออเบาจริงนะเออแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าฉายานะครับ อ่าของ Yami นะมันบวกทั้ง อ่าดาบ Yami และดาบแอสตานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่าแล้วก็มีฉายาเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ นี่ อ่ามันจะมีฉายาฉายาแรกนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คืออันนี้นะครับ Richman ขั้นสองนะ อ่าสำหรับสายฟาร์มตังฟาร์ม gem นะครับเพิ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อันต่อไปนะครับของ Yami นะ เห็นนะครับมันจะบวกสองอย่างเลยนะครับบวกทั้งของ Yami แล้วก็บวกทั้งดาบแอตตานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอเค ไป เราไปดู damage กันดีกว่านะครับว่าจะโหดขนาดไหน มา โอเคมานะครับ เอ็ม วัน นะอ่าดอกละแสนแปดนะครับก็ รู้สึกเบานะอ่าโอเค ปึ๊บ อ่าแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับมันดูแบบงอกง่อยมาก โอเคนะ ต่อไปนะครับเป็น skill Z นะ อืม อ่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆปึ๊บ ป๊อป อ่ะปาดขึ้นดาบไปนะครับสี่ล้านเองนะครับ แต่ว่า cooldown ไวนะคือปกติไม่มีลด cooldown ก็ cooldown ไวอีกแล้วนะอืม skill Z นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้เมื่อกี้ติดคีขึ้นมาสิบล้าน ได้อยู่นะ ต่อไปนะครับเป็น skill X ฮู้เอ้ยผมชอบ skill X นะทุกคน skill X ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเอฟเฟกต์มัน เอาใหม่นะครับ skill X ปุ๊บเนี่ยมันดูเป็นไฟดำมากกว่าเวทความมืดนะเออทุกคน เนี่ยมันดูแบบเป็นไฟดำมากกว่านะครับ Black Flame นะเออต่อไปนะครับเป็น skill C skill C นี่ต้องระยะประชิดนิดหนึ่งนะครับ ไอ้ skill C เนี่ยตัวปัญหาของ Yami เลยนะครับคือเขา buff มาสองรอบแล้วอ่ะโอเคมาดูกันนะว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหน skill C ปึ๊บ อ่ะเหยียบอู้ติดชินะครับสิบห้าล้าน โอ้ ติดคีสิบห้าล้านนี่เท่ากับ skill เดียวของซาสึเกะ เลยนะครับอืมเท่ากับ skill V ของซาสึเกะเลยนะซาสึเกะไม่ติดคีสิบล้าน อันนี้ติดคีสิบห้าล้านโอ้ เอาใหม่ skill C แบบไม่ติดคีนะ ปึ๊บ สามล้านเจ็ดโอ้โห นี่ buff แล้วจริงเหรอ ทำไมมันดูเบาอะไรขนาดนี้อะ หรือมันเป็นเพราะว่าผม อ่ะเดี๋ยวผมลองไปตีบวก ให้มันได้ damage นะ ดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหน อืม จะรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งเลยนะเอา damage ล้วนๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจะรีทิ้งนะให้มันได้ damage นะครับ ดูซิว่ามันจะแรงขนาดไหน โอ้ โอเคมาผมกลับไปลองอีกรอบหนึ่งนะ มาครับทุกคน คือรอบนี้ถ้าไม่แรงเนี่ยผมว่าต้องรอ buff อีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ คือมัน buff มาสองรอบแล้วแล้วจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ เอ็ม วัน เลยนะ สองแสน ได้อยู่เพิ่มมาสามหมื่นนะครับโอเคอยู่ เพิ่มมาสามหมื่น โอเคนะครับต่อไป skill Z นะเดี๋ยวจะไล่ test damage ทีละ skill เลยนะ โอเคขึ้นมาแปดแสนนะครับก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ เออพอแบบถูๆถ่ายๆได้อยู่นะ เออแล้วก็ skill Yami มัน cooldown ไว้อยู่แล้วนะมันจะมันไม่จำเป็นต้อง cooldown ก็ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้ skill X ผมลองไปประมาณสามล้านใช่ไหม โอ้โหขึ้นมาหกแสนห้า ผมว่ามันต้อง buff เพิ่มว่ะ มันดูไม่แรงเลยนะทุกคน skill C นะตอนแรกสามล้านเจ็ดนะตอนที่มันไม่มีตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage อันนี้บวกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage นะดูกัน อ่ะปึ๊บ สี่ล้านห้า เพิ่มมาจาก เท่าไหร่สามล้านสอง ไอ้สามล้านสองหรือสามล้านเจ็ดนี่แหละ ก็ยังเบาอยู่ดี เออ คือแม่งกดสอง skill ยังไม่ถึงสิบล้านเลยเว้ยทุกคน เทียบกับซาสึเกะแล้วแม่ง skill เดียวแม่งเกือบสิบล้านแล้วอะ ฮาคาริแม่งยังดูแรงกว่าเลยนะ โอ้โห โอเคต่อไปนะครับเป็น skill V นะ ปุ๊บ อ่ะ skill V มันจะเผาเรื่อยๆนะครับ ดูกันนะครับว่า damage เท่าไหร่ แปดล้านสี่ ยังไม่ถึงสิบล้านเลยทุกคน โอ้ skill Yami ต้องติดคีแม่งถึงจะขึ้นสิบล้านอะแต่ skill ซาสึเกะเอซาสึเกะ skill V skill เดียวสิบล้านเลย ไม่ต้องพึ่งคีเลยโอ้โห ผมมันต้อง buff เพิ่มจริงๆว่ะครับเนาะแล้วก็สำหรับ Yami นะอ่าไม่มี skill F นะครับกดแล้วไม่ขึ้นนะอืมโอเค skill V อีกรอบหนึ่งนะครับ
闇無明切り。
เจ็ดล้านหก เบากว่าเดิมอีกอะไรเนี่ย คืออ่าสำหรับ Yami นะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันก็มันก็เล่นได้นะครับเพราะว่ามัน cooldown ไวนะแต่ว่า damage มันเบาไปหน่อยนะเออคือไอ้ skill Z กับ skill X เนี่ย damage ประมาณนี้ผมพอเข้าใจได้นะครับแต่ว่า skill C อ่ะ ดาบส่วนใหญ่ skill C damage มันจะแรงถูกไหมเออแต่ skill C ของ Yami อ่ะมันเบามากทุกคน เนี่ย สี่ล้านห้า อันนี้บอก ใส่สุดทุกอย่างนะครับทั้งทั้งเผ่านิสัยฉายา relic ไหนจะมีอ่าบวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ stone อีก แต่ได้แค่นี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ skill C มันแค่ฮิตเดียวเว้ย แอนิเมชันมันสองฮิตแต่ว่ามันทำ damage แค่ฮิตเดียว ตรงนี้แหละมันเลยทำให้ Yami ดูอ่อนกว่าซาสึเกะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอืม ถ้าเทียบกับซาสึเกะแล้วอะซาสึเกะคือ skill เดียว skill V skill เดียวนะสิบล้าน ลงมาต่อ skill อื่นปุ๊บบอสตายละ แต่ของ Yami วนน่าจะวน skill สักสองรอบอะกว่าบอสจะตายนะผมว่านะครับอืม ไม่ไหวไม่ไหวนะครับคือมันถามว่ามันเท่ไหมมันก็เท่นะครับทุกคนแต่ว่ามันดูเบาไปหน่อยนะเออคือถ้ามันอิงตามในอนิเมะเนี่ยมันก็จะเกินไปนะครับนะ โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะใครที่ชอบนะฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ